นี้ขออนุญาตมาถึงพี่เอสบ้างค่ะเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ เป็นนาย
Organize Pay เรื่อง
อ๋อ
feedback เวที
feedback เลยก็เป็นอย่างที่เล่าซ้ำหรอ
แล้วสักนิดนึง
<laughs> ก็จริงๆแล้วอ่ะเราใช้ organize ซึ่งเป็น organize ที่อาจจะคุ้นเคยกับทางสระบุรี แต่ปรากฏว่าเขาเทก่อนถึงวันงานสัก5 วัน คือตอนนั้นก็ช็อกมากเลยรู้สึกว่าหันไปบอกเรียกชี่คุยบอกว่าชี่พี่ทำไม่ไหวนะ ถ้าทำไปเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหากันหรือใน PD ก็จะอาจจะทะเลาะกันเองได้ เพราะว่าการ5 วันมันจะเครียดมาก แล้วก็หลาย ๆ อย่างมากเลยแต่ชี่พูดดีมากที่บอกเพชรคะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราจะรับไปด้วยกันค่ะนั้นแต่เราอ่ะไม่กล้าพูดเรื่องนี้ก่อนประกวดเพราะเรากลัวว่าเราเอาเรื่องดราม่ามาดึงซีน แต่เพชรก็ย้ำทุกครั้งที่ไลฟ์สดบอกว่าเดี๋ยวเสร็จประกวดจะออกมาพูด เพราะ 5 วันเนี่ยให้ organize เก่งแค่ไหนทำงานใหญ่ขนาดนั้น ต้องถามว่าเททั้งหมดนะครับ เวทีแสงสีเสียงจอ LED ไลฟ์สดทุกอย่างเททั้งหมดหมายความว่าเราต้องหาเวทีได้ภายใน 5 วัน หาจอ LED ได้ภายใน 5 วัน หาแสงเสียงจอซึ่งมันยากมากเป็น organize มา 20 ปียังไม่เคยทำงาน 5 วันเลย แล้วก็เรียกชื่อเลย ซึ่งPD สองคนเข้าใจบอกว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเรารับไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เลยเป็นที่มาของ
อย่างสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากเขางอนคือเราต่อราคา 3.5%จากยอดขายซึ่งน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบภาพก็คือล้านละ 30,000 คือต่อน้อยมาก แล้วก็เพราะว่าเราต้องคุม cost เขาลดให้แค่นั้น3.5%ก็โอเค แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็บอกว่าcost มัน error เราขอเอากราฟิกบนเวทีกับ OB มาทำเองนอกนั้นให้เขาทำหมด บอกว่าไม่ได้ไม่อยากทำแล้ว
แต่จริงๆในเรื่องราคามันไม่ได้คุยกันก่อนที่จะมาถึง5 วัน
จริงๆแล้วเราก็มี cost แหละพอมันเป็นเรื่องปกติครับเวลาส่ง cost มาเราก็ต้องต่อรองนิดนึงแต่ต่อรองน้อยมากเอาง่ายสมมติว่าถ้างาน3 ล้านลดแสนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันน้อยมากแต่แค่เราก็บอกอย่างนั้นเราต้องขอทำกราฟิกกับ OB เอง ซึ่งเขาแอบงอนแล้วก็บอกว่าไม่ทำพอไม่ทำปุ๊บเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นให้เขาทำใน cost เดิมเราไม่ต่อแล้ว เราก็บอกเลยว่าเราไม่ต่อแล้วเขาบอกว่าไม่มีใจแล้ว
แล้วก็ไม่ทำอยู่ดี
ก็ไม่ทำอยู่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมทิ้งกันง่ายจัง อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบนั้น
มันเลยเป็นที่มาของในเรื่องของแสงไฟเวลาตอนออกในกล้อง
มันเป็นเรื่องของการที่คนทำแสงกับคนทำโชว์เนี่ยบางทีมันคุยกันน้อยถามว่าถ้าน้องๆไปเห็นว่าเวทีใหญ่มากจอ LED ใหญ่มากแสงสีเสียงสวยมากแต่การประสานงานแต่ละฝ่ายเขามีน้อยเพราะต่างคนต่างมาถูกไหมครับเมื่อต่างคนต่างมาการคุยกันมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ จังหวะของแสงจังหวะของอะไรแต่ถามว่าถ้าโดยภาพรวมงานมันก็ยังสวยงามเหมือนที่พวกเราเดินเข้าไปโอ้จอใหญ่มากไปเวทีนั่นแหละสร้างภายใน5 วัน แต่ถามว่าในเรื่องการประสานงานในฝ่ายต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้คุยกันมาเลยอ่ะเหมือนกับเขาต้องคุยกันมาก่อนซ้อม1 วัน ซึ่งมันก็อาจจะเกิดความติดขัดเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ
พี่เอสขอถามเรื่องสีใน YouTube กับสีในเวทีจริง
สีมันเหมือนมัน
สรุปมันสีม่วงหรือสีน้ำเงินครับ
คืออะไรวะ
หมายถึงว่าชุดชามอะครับ
มันมีความสีเพี้ยน
ชุดชามเหรอ
เพราะว่าชุดชามมันสีม่วงแต่พอ
ชุดชาม ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเราอ่ะต้องไลฟ์สดผ่าน OB
ค่ะ
เราก็เดินไปถาม OB ว่าซึ่ง OB เนี้ยทำให้สระบุรีมาแล้ว3
อ่ะ
ปี
ค่ะ
เป็นทีมเดิม ซึ่งเราไป recruit มาว่าขอให้มาช่วย แต่เราก็ไปถามเขาเขาก็ให้คำตอบไม่เคลียร์เนาะพี่เนาะไม่เคลียร์ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายว่าเราก็เลยคือเราไม่ใช่ช่างเทคนิคเนาะ
อืม
หมายความว่าช่างเทคนิคเหมือนกับมันเอ้ามันทำไมเป็นสีมันไม่เคลียร์อย่างเราคิดเนี่ยเราก็ยืนไปยืนที่ control เลยแล้วก็ถามเขาก็ให้คำตอบเราไม่ได้ ซึ่งอย่างที่ชี่พูดเมื่อวานว่าเราจ้างเขาแล้วอะเขาต้องแก้ไขปัญหา
ใช่ อืม
ไม่ใช่เราไปต่อ OB เอง แล้วไปปรับสีเองจูนเองแล้วจ้างในราคาที่แบบบอกว่าแพงด้วยนะแพงกว่าปกติด้วยว่าทุกอย่างแพงกว่าปกติ เพราะถูกเทมา ทุกเจ้าจะคิดเรา over ไปอีกกว่าที่ราคาปกตินะครับ
ขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่ามีแผนจะพาวีนาไปเกาหลี
โอ้โหมีเวลาไหม
ไปเกาหลีใช่ค่ะไปเกาหลี
คือวีนาเตรียมตัวยังไงในการที่PD
อัปเดต
จะพาเราไปเมือง
ยังไม่ได้บอกน้องเลยค่ะ
อ๋อ
หล่อ
แต่
รู้วันนี้
แม่
รู้วันนี้ก็จริงๆ plan ว่าจะพาไปกลางเดือน แต่ว่าคงจะไม่ได้ทำอะไรที่มันต้องพักฟื้นแล้วกระทบกับการประกวดนะคะอันนี้คืออยากฝากทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ
แต่เราจะดูว่าอะไรที่จะทำให้น้องรู้สึกว่าดูแบบ fresh ขึ้นดูสดใสขึ้น
เฟซขึ้นเช่นดูแลผิว
เป็นผิวเป็นความ ให้เป็นวิตามินต่างๆอะไรของเกาหลีค่ะคือเอาจริงเรื่องเกาหลีไม่ต้องห่วง ไว้ใจแม่มอร์ฟีนนะคะจริงๆตัวแม่
<laughs> ไม่แต่เราไม่มีเวลาด้วยก็คงทำได้แค่นิดหน่อยแบบดูแลผิวดูแลความสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะรู้ตัวสดๆเลยค่ะ
ตัววีนาอยาก
ค่ะ
ว่าจะได้
ทำ
ไปเกาหลี
อยากทำอะไรตรงไหน
อะไรที่แบบมัน
นะ
ก็จริงๆวีนาว่าเรื่องผิวนี่แหละที่เรารู้สึกว่าเราอาจคือพักผ่อนน้อยเราก็ต้องเติมแบบพวกวิตามินหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราดู
นอนน้อย
fresh ขึ้นสดใสขึ้น แล้วก็เตรียมพร้อมให้เขาจัดมาให้เลยสำหรับช่วงประกวดด้วยที่เราต้องนอนน้อยแล้วทำกิจกรรมเยอะๆเนี่ยจัดมาให้เลยว่าบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างกินอะไรทานอะไรทาอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ เพราะที่เกาหลีเขามีเซตผิวดารา
ใช่
ใช
ออร่า
่
ก็อยากจะได้แนวนั้นด้วยในเรื่องของการดูแลผิวดูแลสุขภาพ
แต่จริงเป็นเรื่องปกติPD จะไปทำเองและอ้างวีนา
ประกวดหาลูกสาวไปด้วยใช่
แต่สุดท้ายก็ทุกคนก็แบบยังกังวลในเรื่องของความ
ค่ะ ค่ะ
firm ต้นขาวีนาจริงๆเรามีแผนที่จะจัดการตรงนี้ยังไงบ้างหรือได้มีปรึกษาทางPDบ้างไหม
ค่ะ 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 คือจริงๆอ่ะวีนาก็ออกกำลังกายหนักมากนะบอกตรงออกกำลังกายหนักมากจริงๆแต่ว่าด้วยความที่พันธุกรรมของวีนาหรืออะไรหลายๆอย่างทำให้เราอาจจะต้องทำเยอะกว่าคนอื่นเพื่อให้ผลลัพธ์เท่ากับคนอื่นก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็จะไปปรึกษาเขาด้วยว่าทำยังไงให้มันง่ายต่อเรามากยิ่งขึ้นในเมื่อเวลาเรามีน้อยแล้วจริงๆอ่ะทำยังไงให้มันแบบอาจจะแบบ firm แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นเวทีมาก
การันตีว่าวีนาเป็นนางงามที่ออกกำลังกายหนักมากจริง
อย่าง
จนพี่เอสบอกว่าให้ลงรูปบ่อยๆจริงครับ
รอบชุดว่ายน้ำจริงๆมีกลับไปดู feedback ของ
ค่ะ
มันยังมีความแบบนิดนึงอะไร
ค่ะ
ที่อยากจะ
ค่ะก็อยากจะมีส่วนที่พัฒนาก็อยากจะให้เก็บไว้รอชม prelim แล้วกัน
นี่
ของMUT แล้วกัน
แต่บอลนวัดมาชมนะคะ
นี่
ค่ะค่ะ
บอกว่าแบบ ให้คะแนน 80% เลย
ค่ะ
80แปลว่าเกรด4นะ
เกรดสี่
แต่ยังไม่ได้เกียรตินิยมเฉยๆ
เกรดสี่เกรดสี่เกรด
เออ
80 แปลว่าเกรด4แต่ยังไม่ได้เกียรตินิยม
สี่
ค่ะ
มีเวลา
เกียรตินิยมต้องเต็ม 100
อีก 2 เดือน
โอเค
ได้ 4.00
ตอนนี้ รู้แล้วว่าต้องเพิ่มตรงไหนให้ได้100
ได้เห็นไลน์ของบอสแล้วนะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะวีนาก็ดูตามดูเพราะมีแฟนๆแท็กมาอะไรเงี้ยก็รู้แล้วว่า
ใช่ไหม
80% โอเคงั้นตอนนี้ต้องเพิ่มตรงไหนเงี้ยใช่
เกรดสี่แล้วลูกไม่เป็นไรเอาเกียรตินิยม
แต่ว่าอยากได้
เจ็ดสี่แล้ว
ต้องให้กำลังใจลูกให้กำลังใจลูก
เกรด4 แบบว่า A บวกอยากได้
เกียรตินิยม
A บวกก็เพิ่มได้ค่ะเพิ่มได้พร้อมพัฒนาตัวเองค่ะ
เราต้องเอาเกียรตินิยม
การันตีว่าแฟนๆจะเห็นวีนาในเวอร์ชันที่
ดีขึ้นใช่ค่ะดีขึ้นไม่
ดีสุด
จริงๆ
ถามวีนาเรื่องตอบคำถามบ้างล่ะค่ะ
เออ ลบคำสบประมาทได้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วีนาไม่ช็อตแล้ว
พี่นะบอกว่าไม่อ้ำอึ้ง
ค่ะ
ไม่อ้ำอึ้ง
ไม่คิดเยอะแล้ว
ใช่
ตอบดี
ไม่อ้ำอึ้งไม่
พูดตรงๆตอบ
มาก
คิดเยอะใช่ไหมคะใช่คือวีนาตั้งใจเรื่องตอบคำถามมากๆเลยแล้วก็ตั้งใจที่แบบฝึกฝนอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ดีใจที่คนชอบแล้วก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุด
นิ่ง แสดงว่าวีนาก็ติดตามที่ทุกคนคอมเมนต์มาแบบว่าที่มีแบบว่าต้องอย่างนี้วีนาต้องแบบนี้เราปรับมาโดยตลอด
ใช่ ใช่วีนาส่วนใหญ่ดูในด้อมนะเห็นว่าวีนาเข้ามาอ่านเข้ามาตอบน้อยแต่ว่าวีนาอ่านตลอดว่าแบบชาวด้อมบอกว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชาวด้อมเขาโหวตอะไรบ้างที่วีนาจะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะไปสู่มงมิสแม่
ค่ะ ก็มีหลายอย่าง
อาทิเช่น
เช่น
อันแรกเลยที่ถือว่าโหวต
มันเยอะมันน้อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ค่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่
อย่างนี้หน่อย
ลูกสาวก็
ว่าตามอ่านใช่
firm แล้ว
ตามอ่าน
แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็
แม้แต่ถ้าเราเต็มร้อยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีนิดนึง
คิดว่า ใช่ คิดว่าบางจุดที่วีนาเห็น
คือ
อย่าดันลูกสาวอย่าดันลูกสาว
ด้วยวีนาก็
ใช่คือช่วงเอาช่วงที่ประกวดสระบุรีอะค่ะต้องอย่างที่ทุกคนทราบคือน้องตัวคนเดียวนะคะไม่ได้มีทีม
ไม่นอนเลย
มันก็ไม่แปลกที่วันนี้จะได้ไม่ได้เต็มร้อยนะคะแต่หลังจากนี้ทีมสระบุรีคือเราสอดส่องทุกอย่างเราดูด้วยตาเนื้อตัวเองด้วยแล้วก็รับฟัง feedback จากทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องของการ grooming นะคะอะไรก็ตามที่ทุกคนแนะนำมาเราเก็บหมดนะคะสามแม่จะลุมเองทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะ
อย่างบางคนเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าจริงๆวีนารู้คำถามก่อน
อ่า
อย่าง
มีการดิวมีการล็อก
เออ
ของสระบุรีเนี่ยถามพี่เอสได้เลย
เหรอ
ไม่รู้คำถามก่อนแน่นอนเพราะว่าพี่เป็นคนตั้งคำถาม
อืม
ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าวีนารู้คำถามก่อนสำหรับพี่นะ
อืม
พี่คิดว่าพี่ให้คะแนนวีนา95 ต้องได้อีก
อืม
5% อะไรเงี้ยแต่ถามว่า95ก็ถือว่าดีแล้วอะไรเงี้ยถ้ารู้คำถามมันต้องแบบ
อืม อืม
มันต้องอีกนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าตอนนี้ก็คืออ่ะให้95อีก 5% อะไรเงี้ย
แสดงว่าตอบดีมากใช่ไหมคะ คิดว่ารู้คำถาม
อ่ะอยากให้วีนาช่วย confirm ว่าจริงๆเราแบบ
เออ confirm
ก็ไม่ได้ทราบก่อนหรอกค่ะถ้าทราบวีนาก็อาจจะตอบได้ล้ำกว่านี้หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่า
เออ
แต่จริงๆมันเป็น
นั้นก็คือคิดอะไรกับที่แบบเรา train มาด้วยแล้วก็พยายามหาเอาความรู้ข้อมูลที่เราแบบรวบรวมมาเนี่ยจากตอนนั้นจากคลังสมองก็ค้นลึกอยู่เหมือนกันนะวีนาต้องทำสมาธิมากๆเลยแล้วก็ตอบให้แบบว่าโอเคไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ทำออกมาได้โอเคแต่ว่าไม่ได้รู้คำถามก่อนจริงๆค่ะ
จริงๆคำถามไม่ยากนะมันเป็นคำถามที่ว่าเจอความรุนแรงของผู้หญิงซึ่งจริงๆแล้วคนที่เตรียมตัวสำหรับการไป MU อ่ะต้องฝึกข้อนี้อยู่แล้วทุกคน
ใช่ใช่
ทุกคน
ค่ะ